โทรไลน์แล้วไม่ได้ยินเสียง แก้ได้ ไปดูกันเลยครับมาดูวิธีแก้ในมือถือ Android ก่อนเลยนะครับ ไปที่ Line ไปที่แถบด้านล่างครับ ให้เรากดที่มุมซ้ายล่างจะมีคำว่าหน้าหลักอยู่ กดไปที่หน้าหลัก แล้วไปที่มุมขวาบนครับ จะเห็นรูปฟันเฟือง กดไปที่รูปฟันเฟืองได้เลยครับ เลื่อนขึ้นไป ไปหาคำว่าแชทครับ แชท กดเข้าไป แล้วเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป เราจะเห็นตรงนี้ครับคำว่าประวัติ และจะมีอยู่ 2 หัวข้อ หัวข้อแรก ลบประวัติการแชททั้งหมด ตัวนี้ห้ามกดนะครับ ถ้ากดแล้วข้อมูลในการแชทของเราในไลน์จะหายทั้งหมดเลยนะครับ ห้ามกดโดยเด็ดขาด ให้เรามากดตัวนี้ครับ ลบรูปและไฟล์ประเภทอื่นๆ จากแชทตัวนี้ครับ อันนี้กดได้เลยครับ กด เขาจะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้ หมายถึงว่าเขาจะทำการลบรูปที่เราเคยโพสต์ลงไปหรือวิดีโอ หรือข้อความอะไรที่โพสต์ลงไป แล้วมันหมดอายุต่างๆ เหล่านั้นแหละครับ อันนั้นคือไฟล์ขยะที่มาสะสมอยู่ในเครื่องเรา ซึ่งมันไม่มีความจำเป็นต่อเครื่องเราแล้ว เพราะว่าเรากดดูก็ดูไม่ได้แล้วนะครับ ดังนั้นให้ลบออกครับ กดยืนยันครับ ลบ มือถือของท่านผู้ชมบางเครื่องนะครับ ที่ไม่เคยลบเลย มันจะนานมากนะครับ ในหน้านี้มันจะลบแบบช้าๆมากเลย เราก็รออย่างเดียวเลยครับ รอจนกว่าจะขึ้นมาในหน้าแบบของครูหนึ่งแบบนี้ แบบนี้แล้วถือว่าโอเคแล้วในฝั่งของ Android นะครับ หลังจากนี้แล้วกดขีด 3 ขีดที่เครื่องครับ แล้วปัดแอปออกไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับของ Android เดี๋ยวเรามาดูของ iOS กันเลยครับ ในฝั่งของ iOS หรือว่า iPhone iPad นะครับ ให้เราไปที่ Line ไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่หน้าหลัก ไปที่มุมขวาบน กดไปที่รูปฟันเฟืองครับ เลื่อนหาคำว่าแชทครับ ไปที่แชท เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ลบข้อมูล ให้เราติ๊กตามนี้ครับ รูป ข้อความเสียง ไฟล์ ห้ามกดติ๊กตรงนี้นะครับ ประวัติการแชททั้งหมด ห้ามกด กดแค่นี้พอนะครับ เพราะถ้ากดตัวนี้ข้อมูลในแชทเราจะหายหมดเลยนะครับ ดังนั้นให้กดแค่ตรงนี้พอ เมื่อได้ตามนี้แล้ว มากดตรงนี้ครับ ลบข้อมูลที่เลือก ตรงนี้เขาจะมีวงเล็บว่า ถ้าเราลบแล้วเราจะได้พื้นที่ iPhone เรากลับคืนมาเท่าไหร่นะครับ ของเพื่อนๆเป็นเท่าไหร่กันบ้างครับ คอมเมนต์เล่าให้ครูหนึ่งฟังบ้างนะครับ กดลบเลยครับ ยืนยันครับ ลบข้อมูล ในระหว่างนี้ก็รอครับ จนกว่าจะอยู่ในหน้าแบบนี้ หลังจากนี้แล้วก็ปัดออกไปได้เลยครับ ปัดออกไปทั้งหมดได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่เพลย์ลิสต์ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ